เงิน 500 บาทสุดท้ายในกระเป๋าผม เปลี่ยนชีวิตคนทั้งร้านไปตลอดกาล เมื่อยายแก่ตัวมอมแมมเดินเข้ามาในร้านอาหารหรูที่ผมทำงานอยู่ ผู้จัดการสั่งให้ผมไล่เธอออกไปเหมือนหมูเหมือนหมา เพราะกลัวลูกค้าคนอื่นจะรังเกียจ แต่ผมเห็นสายตาที่หิวโหยนั้นแล้วทำใจไม่ได้ ผมตัดสินใจดึงยายมานั่งที่โต๊ะมุมอับ แล้วเอาเงินค่าแรงวันนั้น สั่งข้าวผัดจานที่ถูกที่สุดให้เธอกิน ท่ามกลางสายตาดูถูกของเพื่อนร่วมงาน ยายไม่ได้ตักข้าวเข้าปากแม้แต่คำเดียว แต่กลับจ้องหน้าผมแล้วถามว่าทำไมถึงช่วยคนไม่มีค่าแบบนี้ ผมตอบไปว่า ความเป็นคนไม่ได้วัดกันที่เสื้อผ้าครับยาย ทันใดนั้น ยายหยิบโทรศัพท์รุ่นล่าสุดออกมา แล้วโทรสั่งการด้วยเสียงที่ทรงพลังว่า ไล่ผู้จัดการคนนี้ออกซะ วินาทีนั้นทุกคนในร้านเงียบกริบ ยายไม่ใช่คนไร้บ้าน แต่คือเจ้าของแฟรนไชส์ที่ปลอมตัวมาทดสอบพนักงาน ยายยื่นบัตรพนักงานระดับบริหารให้ผม พร้อมบอกว่า ความดีของเจ้าชนะบททดสอบนี้แล้ว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าตัดสินใครที่ภายนอก เพราะเพชรแท้มักซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงเสมอ สุดท้ายแล้ว ความเมตตาคือสมบัติที่มีค่าที่สุดที่มนุษย์คน